สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนเพจ Facebook Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านยามเย็นนะครับผม วันนี้กับบรรยากาศวันศุกร์นะครับ วันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนและหลายๆ คนไม่ได้หยุดนะครับ เราก็ทำงานกันต่อไปนะครับผม สวัสดีพี่ต่ายครับ เอฟ ซี ตัวจริงของเรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่ต่ายนะครับ ซินเจียอยู่อีซินนี่ยูพัวไซด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยนะครับพี่ต่ายครับ สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ วันนี้นะฮะเป็นวันตรุษจีน เริ่มต้นปีใหม่จีนนะครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นที่ Perfect Koi Farm นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ Perfect Koi Farm Perfect Koi Farm หลายคนนะครับที่ยังไม่รู้จักหลายคนเพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรกนะครับ เราคือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า เจ็ดสิบแปด นะครับผม สวยงามบรรยากาศปลาสวยๆ น้ำใสๆ อย่างนี้ ชิล ชิลกันจริงๆนะครับใครที่ไม่เคยเลี้ยงปลาดูไลฟ์ก็มีความสุขได้นะครับ ให้อาหารปลาออนไลน์นะครับผม สวยงามมากๆ โอ้โห ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับซินเจยูอีซินนิโอใช้นะครับ สวัสดีทุกท่านวันตรุษจีนสำหรับวันนี้นะครับ เฮงเฮงรวยรวยๆนะครับ ทุกทุกท่านครับ นี่กับความสุขดีๆนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงปลาทองและเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับกับผมนะครับมิ้วจาก Perfect Koi Farm หรือปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆนะครับความสุขดีๆนะครับใครที่รักปลาทองใครที่รักปลาคาร์ฟเรียนเชิญนะฮะถ้าเกิดว่างแวะมาเที่ยวแวะมาพบเจอกับเรานะครับกับบรรยากาศสุดชิลสถานที่ที่ผมตั้งใจสร้างนะครับสถานที่ที่ผมตั้งใจสร้างสวัสดีคุณพักครับสวัสดีคุณพงษ์พัฒน์ครับผม เอฟ ซี พี่เลยขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมแฟนเพจ Perfect Koi Farm สวัสดีผู้ที่กด Subscribe ติดตามใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะจะมาไลฟ์โคกุสวยๆให้ทุกท่านได้รับชมพร้อมกับโปรโมชั่นสุดชิลนะครับที่ทาง Perfect Koi Farm ได้จัดโปรโมชั่นดีๆนะครับไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้มาคัดสรรกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เรียกได้ว่าปั่นป่วนกันทั้งฟาร์มเลยนะฮะโปรโมชั่นห้าร้อยบาทนะฮะคลิกกันสดๆและก็จัดสดๆนะครับไม่ได้เตรียมแผนรับมือเรียกได้ว่า ถล่มทลายฟาร์มครับผมนะครับห้าร้อยบาทนะครับต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนกันจนก็เลี่ยงนะฮะหมดก็เลี่ยงนะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่เรียกได้ว่าห้าร้อยบาทณเศรษฐกิจที่มันแย่ณเวลานี้แต่มันทำให้ผมรู้ว่าคนที่รักปลามีมหาศาลมากๆห้าร้อยบาทคุณได้ซาไกที่ฟาร์มไปเลี้ยง ห้าร้อยบาทคุณได้ ปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นไปเลี้ยง อันนี้เป็นโชว่านะโชว่าใครอยากให้ผมจัดโปรโมชั่นโชว่านะครับพิมพ์คำว่า โชว่าให้ผมหน่อยฮะ ใครอยากให้ผมจัดโปรโมชั่นโชว่าพิมพ์คำว่าโชว่าให้ผมหน่อยฮะผมอยากทราบว่า วันนี้ คนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับมีความต้องการหรือมีความอยากได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดมีเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยนะครับสำหรับไลฟ์วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับส่วนวันนี้ผมจะมาไลฟ์โคกุให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ โอ้พี่พฤหัสมาก่อนเพื่อนเลยนะฮะ ซึ่งห้าร้อยบาทโคกุโอ้โหผมเข้าใจฮะว่าปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นในราคาห้าร้อยบาทคือมันไม่สามารถมันไม่สามารถ เอามาขายได้เนื่องจากขาดทุนมหาศาลค่าภาษีนำเข้าค่าต้นทุนตัวปลายังไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครได้ไปเลี้ยงคุณได้ปลาซาไกไปเลี้ยงคุณได้ราคาห้าร้อยบาทไปเลี้ยงโคตรคุ้มเลยคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้นะฮะผมจัดโปรโมชั่นโคกุมาบอกกล่าวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับต้อนรับตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยและมาเลี้ยงปลาคาร์ฟรับฮวงจุ้ยดีๆสำหรับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะครับผม วันนี้นะฮะสำหรับโคอากุเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชมนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาท ห้าร้อย บาทหมดแล้วนะฮะตัวละ หนึ่งพัน บาทสำหรับวันนี้นะครับ และจะคัดสรรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันหลากหลายเกรดนะฮะแต่มาเริ่มต้นไลฟ์นะฮะเริ่มต้นตัวละ หนึ่งพัน บาท คุณได้ซาไกฟิชฟาร์มไปเลี้ยงโคตรคุ้มเลยครับ ราคาเท่ากับปลาไทย พี่พฤหัสบอกไม่ได้มาชมนานขอบคุณครับ ขอบคุณที่ยังมารับชมกันอยู่นะครับ ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สำหรับปลาคาร์ฟนะฮะเนื่องจากติดงาน โชว่าอะไรดี โชว่าอะไรดี โชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มครับผม โชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มขอบคุณพงษ์พัฒน์ครับ นะฮะนี่ความสุขดีๆ โชว่าเดี๋ยวจะจัดโปรให้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโชว่าเนี่ย โห เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจะจัดให้โชว่าสำหรับคนที่รักโชว่านะครับอิซ่าโคยฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวจะจัดให้ พร้อมที่จะรับชมโคอากุตัวละ หนึ่งพัน บาทหรือยังครับ พร้อมที่จะรับชมโคอากุตัวละ หนึ่งพัน บาทหรือยังฮะ ใครอยากได้วันนี้มีโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมจับ ปลาขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เราจะชมไปพร้อมๆกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะชมไปพร้อมๆกัน ส่วนใครที่อยากได้โชว่าในราคาพิเศษโปรโมชั่น ถ้าเกิดมีความต้องการเยอะ เดี๋ยวผมจะจัดให้ ใครอยากได้พิมพ์คำว่าโชว่าให้ผมหน่อยนะฮะ ยิ่งเยอะมากเท่าไหร่ ผมจะได้รู้ว่าความต้องการ มันมีเยอะจะจัดโปรโมชั่นให้สำหรับโชว่านะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้มีเซอร์ไพรส์ถ้ามีความต้องการที่เยอะมากนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะโคกุเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทนะครับ ไซส์ body สามสิบถึงสามสิบห้า เซนนะฮะซาไกฟิชฟาร์มเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทครับ อ่า เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทใครอยากได้ก็แคปหน้าจอนะครับและทำสัญลักษณ์นะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือใครที่ แค่นี้ไม่พอ แค่นี้ไม่พอเดี๋ยวในมิวจัดให้อีกนะครับอันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับจับปลาขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม จับปลาขึ้นมาไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทสำหรับโชว่าจากอิซ่าโคยฟาร์มใครอยากได้ขออภัยนะครับชุดนี้เป็นโคอากุนะครับโคอากุจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับโคอากุจากซาไกฟิชฟาร์มมาจับมาคัดสรรกันได้เลยหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดและไม่สะดวกมานะครับดูคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พรุ่งนี้จะอัปเดตขึ้นขึ้นหน้าเพจให้นะครับทุกท่านนะก็เลือกคัดสรรกันได้เลยหรือ แคปหน้าจอและ inbox เข้ามานะแอดมินจะตอบรายละเอียดพร้อมทั้งส่งคลิปให้ตัวให้ลูกค้าได้เลือก ได้รับชมกันนะครับพร้อมโปรโมชั่นจัดส่งทั่วประเทศนะครับ คุ้มฮะ คุ้มกว่าเลี้ยงปลาไทยฮะ ได้คุณได้คุณภาพปลานอกนะครับ คุณได้คุณภาพของปลานอก ไปเลี้ยงกันนะครับ ในราคาตัวละ หนึ่งพัน บาทครับ โปรโมชั่นนี้โคตรถูกเลยฮะ ปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ บินไปเองยังซื้อไม่ได้เลยฮะ ราคานี้นะครับ โคตรคุ้มเลยฮะ คุ้มมาก สวยมาก มาเลี้ยงปลารับฮวงจุ้ยดีๆนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ด้วยสถานการณ์ที่มันเครียด ตึงเครียดทุกอย่าง สถานการณ์เมืองไทยณเวลานี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ นี่ สวยงามนะครับ สวยงามไหมฮะ คุณพงษ์พัฒน์แจ้งมาในไลน์ส่วนตัวนะครับว่า มีแจกเงินบ้างหรือเปล่าไม่เอานะฮะ อย่าเอาผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ นะฮะ ไม่เอานะฮะ ไลฟ์ปลาคาร์ฟแจกเงินไม่เอานะ นี่ฮะ สวยงามนะครับ โคโกหนึ่งพันบาทชุดนี้นะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพันบาท หนึ่งพัน บาทสำหรับชุดนี้นะฮะ ไม่พอถ้าเกิดไม่พอนะครับ นี่อีกหนึ่งบ่อฮะ มาคัดกันไปเลยฮะ ตัวละ หนึ่งพัน บาททั้งบ่อนะครับ บ่อนี้อ่ะ บ่อนี้นะ ราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะฮะ มาคัดมาสรรกันได้เลย ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สิทธิพิเศษสำหรับผู้รับชมไลฟ์นะฮะ มารับชมกันได้เลย มาคัดสรรกันได้เลยนี่นะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ มาคัดสรรไปเลี้ยงกันได้เลยบ่อนี้นะครับ นี่ ราคาป้ายตามนี้นะฮะ มาคัดสรรกันได้เลย นะครับผม อ่า สวยงามครับ สวยงามนะครับ สวยงามครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ บ่อนี้นะครับ ผมต้องการให้ทุกท่าน คือ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสำหรับการเริ่มต้นเลี้ยงคุณได้ปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมันคุ้ม มันคุ้มยังไงรู้ไหมฮะ คุณได้ซากายฟาร์ม คุณได้ original ของปลาคาร์ฟไปเริ่มต้นเลี้ยงกันจริงๆ ซึ่งปลาคาร์ฟเนี่ย มันโตอย่างเงี้ย มันโตอย่างมหาศาล นะฮะ มันโตอย่างเงี้ย คือปลานอกอ่ะ มัน มันเลี้ยงแล้วมันคุ้ม เนี่ยฮะ มันเลี้ยงแล้วมันคุ้มเงินนะครับ มันเลี้ยงแล้วมันคุ้มเงิน คือไม่เสียดายค่าอาหาร ถ้าเกิดเราสร้างระบบน้ำดีๆนะครับ สร้างระบบน้ำดีๆ สร้างระบบกรองดีๆ มันคุ้มฮะ และมันเติบโต และที่สำคัญอายุของปลานอก อายุของปลานอกมันอยู่กับเรายาว มันอยู่กับเรายาว มันคุ้ม มันไม่ได้เลี้ยงกันเดือนสองเดือนหนึ่งปี มันอยู่กับเรายืนยาวนะครับ เป็นถึงสิบปีเลยนะ ถ้าเกิดระบบพื้นที่เลี้ยงดีๆ อาหารดีๆนะครับ ณ เวลานี้ Perfect Koi Farm ก็ sale sale กระจุยกระจายนะครับ บ่อนี้ก็เซลล์ บ่อนี้นะฮะ จาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท มาคัดสรรกันได้เลย เดี๋ยวผมจับให้ดู เดี๋ยวผมจับให้ดู รอสักครู่ และบ่อนี้นะครับ บ่อนี้นะครับ ลดเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บ่อนี้นะฮะ มาคัดสรรกันเลย ปลาสวยนะครับ และบ่อนี้ High Quality นะครับ High Quality สวยแค่ไหน เดี๋ยวผมจับให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจับให้ดูวันนี้นะครับ เรียกว่านานๆไลฟ์นะครับ วันนี้จะมาเคลียร์เรื่อง Kohaku และพรุ่งนี้มะรืนนี้จัดโชว์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม อ่ะ มีคาริชิแดงไหมไม่มีเลยครับ สวัสดีคุณลูกเกดครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์อ่ะ ไอ้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทมันต่างจากตัวละพันยังไง ข้อแตกต่างมีชัดเจนครับ มีแตกต่างชัดเจนอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ ลดเหลือ สามพันห้าร้อย บาท เห็นความแตกต่างในเรื่องคุณภาพ body และลวดลายและสีสันไหมครับ เนี่ยฮะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพันห้าร้อย บาทครับ จากราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ลดเหลือ สามพันห้าร้อย บาท นะครับ แวะมาคัดสรรกันได้เลย แวะมาชมตัวปลาตัวเป็นๆกันได้เลยครับ คุณลูกเกดบอกว่ายังตัดใจจากพี่ยักษ์ไม่ได้เลยค่ะ คุ้มฮะ คุ้มจริงๆนะครับ ซึ่งใครได้พี่ยักษ์ไปเรียกได้ว่า พระเอกของฟาร์มเลยนะ ที่แบบเป็นตัวตัวชูโรงต้อนรับลูกค้าเลยนะฮะพี่ยักษ์ พี่ยักษ์สวยมากนะครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Perfect Koi Farm นะครับ มาที่นี่ก็จะต้องรู้จักพี่ยักษ์ นะครับ สวยจริงๆ หาตัวเปรียบยากนะครับ ยากมากนะครับ อ่ะ ชุดนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทโคตรคุ้มเลยฮะ จากราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาท คุณดูคุณภาพของ body ที่มันล่ำอย่างนี้สิครับ หัวไหล่ข้อหางมันล่ำมากนะครับ ดูสิฮะ คุณภาพรายละเอียดของตัวปลานะครับ ดูสิฮะ โอ้โห ชัดเจนครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้เลี้ยงปลานอก และมันคุ้มเงินครับ มันคุ้มมากๆ ใช้คำนั้นเลยฮะ มันคุ้มเงินนะครับ นี่คือ สามพันห้าร้อย บาทครับ จากราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาท บอกกันหน้าไลฟ์เลยนะครับ มาคัดมาสรรกันได้เลยนะครับ ใครที่ว่างอยู่บ้านนะครับ นะฮะแล้วทำงานอยู่ที่บ้านนะครับบ่อนี้อีกหนึ่งบ่อนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทมาคัดสรรกันไปเลยเหลือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับโคกุนะเฉพาะโคกุโชว่าเดี๋ยวมาว่ากันนะฮะในไลฟ์ต่อไปนะครับและ high quality นะครับมันดีแค่ไหนมันสวยแค่ไหนนะครับอย่างที่ผมบอกนี่นะฮะ ชุดนี้นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเดี๋ยวจัดให้ทุกท่านได้รับชมกันพร้อมไหมฮะ พร้อมนะครับ อ่ะ โอ้โห ที่สุดแล้วนะครับที่สุดแล้วนะฮะ body ขนาดนี้ลวดลายขนาดนี้ โคตรคุ้มเลยครับผม นี่ คุณลูกเกดมารับชมไปแล้วตัวนี้ฮะอินาซุมะ ลายเลื้อยสายฟ้านะครับซึ่ง นักเล่นคาร์ฟรับทราบกันดีว่าเป็นปลาที่แบบลวดลายนี้ โอ้โหอินาซุมะนี่แบบสุด คุณภาพสีดูสิฮะ โอ้โห เด็ดมาก อ่ะตัวอื่นดูสิ โอ้โห อย่างเงียบนะครับใครที่รับชมอยู่นะฮะฝากพิมพ์คำว่าสุดปังให้ผมหน่อยนะครับช่วยเปิดกั้นการมองเห็นระหว่างผมกับ Facebook หน่อยนะครับช่วงหลังนะฮะ Facebook ปิดกั้นกันเหลือเกินนะครับช่วยพิมพ์คำว่าสุดปังช่วยเปิดกั้นการมองเห็นให้ผมหน่อยนะครับชุดนี้เป็น High Quality นะครับ สวยไหมฮะ สวยไหมครับเรามาไลฟ์กันยามเย็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่วยเปิดกั้นการมองเห็นให้ผมหน่อยครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยฝากพิมพ์คำว่าสุดปังให้ผมหน่อยครับ ขอบคุณครับ โอ้โหคือถ่ายชุดนี้แล้วไม่อยากไปถ่ายชุดอื่นเลยนะ โอ้โห สวยไหม สวยไหม โอ้โห งดงามครับ อ่า สวยงามครับ อือหือ อีกหนึ่งรอบครับ ที่สุดแล้วฮะแพทเทิร์นขนาดนี้ลวดลายนี้ โอ้โห ชุดนี้นะฮะ High Quality ใครอยากได้ก็มาคัดสรรกันไปนะครับผมสวยงามจริงๆอ่ะ สามพันห้าร้อย บาทกันอีกรอบ สามพันห้าร้อย บาทกันอีกรอบ โอ้โหชุดนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ชุดนี้นะ โอเค สำหรับไลฟ์นี้นะฮะผมก็ต้องการจะบอกกล่าวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเรื่องของโคกุนะครับและสำหรับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันในเรื่องของชิโร่และโชว่าใครอยากได้โปรโมชั่นโชว่านะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมถือว่า อยากให้ทุกท่านได้เลี้ยงปลานอก อยากให้ทุกท่านได้ อินกับความรู้สึกของการเลี้ยงปลาคาร์ฟอย่างจริงจังแม้กระทั่งผมเข้าใจนะฮะไม่ว่าณเวลานี้เศรษฐกิจที่มันแย่นะครับเรื่องราวปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายในเมืองไทยที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดเลี้ยงปลาแล้วเป็นหนี้เป็นสินอย่าไปเลี้ยงถ้าเกิดเลี้ยงปลาด้วย ความอยากและมันทำให้ชีวิตเราเดือดร้อนอย่าไปเลี้ยง เลี้ยงปลาแล้วต้องมีความสุข เลี้ยงปลาแล้วต้อง มีความสุขไม่ทำให้ชีวิตตัวเองเดือดร้อนฉะนั้นการเลี้ยงปลาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือระบบนิเวศบ่อเลี้ยงนะครับและตังในกระเป๋าอันนี้สำคัญนะครับอย่าเป็นหนี้เป็นสินและมันเลี้ยงซื้อความสุขไม่ดีแต่ถ้าเกิดซื้อความสุขลองคำนวณประมวลตัวเองและสิ่งที่สำคัญคือผมอยากให้ทุกท่านได้ได้ปลาคุณภาพนะครับอย่างปลานอกปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นไม่ผิดหวังแน่นอนผมยึดติดกับฟาร์มหลักของประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นซาไกฟิชฟาร์มอิซาคอยฟาร์มโอโมสโกะทุกท่านรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันสดและมันสดจริงๆจุดเด่นของสายพันธุ์แต่ละฟาร์มนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เกรดที่ทุกท่าน นะครับ เลือกสรรมาเลี้ยงนะครับผมได้แค่ไปคัดสรรและสแกนมา และเอามาลงไว้ที่นี่ที่ Perfect Koi Farm ไว้ให้ทุกท่านได้รับชมกันมาเลือกมาจับจองกันได้นะครับด้านหลังผมนะฮะ Perfect Koi Farm อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดที่นี่คือฟาร์มนำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นนะครับและเป็นศูนย์บริการของปลาทองและปลาคาร์ฟครบวงจรเลยใครที่คิดถึงปลาทองใครที่คิดถึงปลาคาร์ฟรักปลาทองและรักปลาคาร์ฟแวะมาเที่ยวแวะมาชมนะครับเราเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาอ่ะ นี่นะผมบอกโปรกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับบ่อนี้มาคัดกันไปเลยตัวละพันสัปดาห์ที่แล้วผมทำโปรโมชั่นให้นะฮะตัวละห้าร้อยบาทหมดไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าถล่มทลายนะครับวันนี้ไซส์ใหญ่กว่าดีกว่าเอาไปตัวละพันนี่นะครับดูกันอีกรอบนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาทใครอยากได้ก็ ซี เอฟ เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายและลงไว้หน้าเพจนะครับมาเลือกชมในคลิปวิดีโอกันได้อีกรอบนะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับคลิกชมย้อนหลังหรือเข้าไปกด Subscribe ติดตามใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับแต่ว่าใครที่รับชมใน YouTube นะฮะช่อง Perfect นะครับณเวลานี้ที่ท่านได้รับชม ปลาอาจจะหมดแล้วเพราะมีจำนวนจำกัด ก็ถือว่าเป็นคลิปเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ผมสื่อสารให้ทุกท่านได้รับได้รับชมด้วยความเพลิดเพลินนะครับ ใน YouTube ต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะ YouTube เนี่ยมัน on air ตลอดเวลานะครับ ไม่มีเวลาจำกัดแต่ในส่วนของ Facebook Facebook Live นะฮะ จะมีช่วงของเวลาที่เราไลฟ์กันให้ทุกท่านได้รับชมกันสดๆเลยนะฮะ ก็สามารถคัดสรรกันได้นะครับผมต้องกราบขออภัยแฟนที่กดในกดติดตามใน YouTube นะและชมย้อนหลังนะครับ ปลาชุดนี้อาจหมดแล้ว แต่ถ้ายังไงใครอยากทราบก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง สาม หรือ add ไลน์นะครับของ Perfect Koi Farm เข้ามาได้เลยนะครับผมปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Kohaku ซาไกฟิชฟาร์มตัวละ หนึ่งพัน บาทณสัปดาห์นี้ครับ ต้อนรับฉลองตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม หวังว่าทุกท่านจะ happy และขอให้ทุกท่านมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยปังปังกับตรุษจีนปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคืนนี้เจอกับปลาทองในไลฟ์ร้านปลาสวยนะจ๊ะเกียวๆนะครับ ฝากทุกท่านเข้ากดติดตามด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ